ครับ2ตัวเลยครับ เซอร์ไพรส์สุดๆเลยครับนะติด2ตัวเลยครับดูครับ สำหรับดักหนูในบ้านนะครับติด
ก่อนรับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกท่านและ FC ช่องวิถีไทย P Channel นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูการดักหนูบ้านกันนะครับ เผื่อเพื่อนๆนะครับที่บ้านจะไม่มีแมวนะครับหรือไม่มีเหยื่อดักหนูนะครับแต่เรามีกรงแบบนี้นะครับสำหรับดักหนูนะครับแล้วเราจะใช้เหยื่อนะครับ ดูนะครับเราจะใช้เหยื่อแบบง่ายๆเลยนะครับข้าวโพดนะครับจะเป็นข้าวโพดปิ้งหรือข้าวโพดต้มก็ได้นะครับแต่วันนี้ผมมีข้าวโพดปิ้งนะครับเราจะใช้ข้าวโพดปิ้งในการดักหนูบ้านกันนะครับ หนูบ้านนะครับมาทำลายนะครับและมากัดสิ่งต่างๆนะครับที่อยู่ในบ้านของเรานะครับมาสร้างความเดือดร้อนให้แก่เรานะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงดักหนูนะครับเพื่อนำหนูไปปล่อยนะครับเราจะไม่ ทำร้ายหนูหรือว่าฆ่าหนูนะครับ ดูนะครับเพื่อนๆเรามาดูเหยื่อกันเลยครับ ข้าวโพดปิ้งนะครับ เราจะใช้ไม่หมดฝักนะครับนะเพื่อนๆดูนะครับ เราใช้แค่นี้ก็พอนะครับฝักละประมาณ10 บาทนะครับแต่เราใช้ได้หลายกรงเลยนะครับ ในการดักหนูนะครับเนี่ยใช้ขนาดนี้ก็พอนะครับต่อ1กรงนะครับ เผื่อเพื่อนๆดักไม่เป็นนะครับเราก็จะมาสาธิตในการดักหนูกันเลยนะครับ ดูนะครับเราซื้อกรงมานะครับกรงขนาดนี้นะครับราคา80 บาทนะครับแต่เราใช้ได้นานนะครับ เราจะนำเหยื่อนะครับเพื่อนๆดูนะครับเข้าไปในนี้นะครับ ดูนะครับเราจะไปทำการเกี่ยวเหยื่อไว้แบบนี้นะครับในกรงนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับเกี่ยวไว้แบบนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับเราจะเอาขอนะครับมาเกี่ยวที่ดูนะครับ ขอของเหยื่ออีกทีนะครับ แบบนี้นะครับเบาๆนะครับแล้วก็ให้หมิ่นมากที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดหนูเข้าไปกินแล้วนะครับก็จะแตะนะครับนะแล้วนะครับตัวนี้จะเด้งแล้วก็ปิดฝานะครับเพื่อหนูจะออกไม่ได้นะครับ1กรงนะครับเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วนี่นะครับอีกกรงหนึ่งนะครับผมจะใช้2กรงนะครับ เราเหยื่อเข้าไปเกี่ยวเลยนะครับในกรง ง่ายมากเลยนะครับ ในการดักหนูบ้านนะครับ มาสร้างความเดือดร้อนให้เรานะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เอาขอเข้าไปเกี่ยวนะครับ กับเหยื่อ ง่ายมากเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดักหนูกันเลยครับ ตอนนี้นะครับ ดูแสงนะครับ มืดแล้วนะครับ ตอนนี้เวลา6 โมงเย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวเรานะครับ เอากรงเข้าไปดักเลยนะครับ ที่รกๆแบบนี้นะครับ หนูชอบมาอยู่แน่นอนนะครับ เราจะดักไว้แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับ เราจะมาดูนะครับ ว่าหนูจะติดกรงนี้หรือเปล่านะครับ ในการใช้เหยื่อข้าวโพดปิ้งนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกกรงหนึ่งนะครับ ผมจะดักบนบ้านเลยนะครับบนโรงครัวผมนะครับ ตามไปดูครับ แล้วตรงนี้อีกกรงหนึ่งนะครับ เป็นทางที่หนูผ่านนะครับ ตรงนี้ประจำเลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ เช้านะครับ เราจะมาดูกันว่าหนูจะติดกรงที่มีเหยื่อที่เราใช้ข้าวโพดเป็นเหยื่อนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาตามมาดูกันอีกทีครับ เช้าแล้วนะครับ เรามาดูว่าหนูติดหรือเปล่านะครับ โดยการใช้เหยื่อข้าวโพดนะครับข้าวโพดปิ้ง ดักหนูบ้านนะครับ2ตัวเลยครับเซอร์ไพรส์สุดๆเลยครับนะติด2ตัวเลยครับดูครับ ครับนี่คือกรงที่2นะครับ ที่เราใช้ข้าวโพดปิ้งในการดักหนูนะครับ สำหรับดักหนูในบ้านนะครับ ติดแน่นอนครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับเหยื่อดักหนูบ้านนะครับ ดูนะครับ ติด3ตัวนะครับ อีกกรงหนึ่งนะครับ ติด2ตัวอีกกรงหนึ่งติด1ตัวนะครับสำหรับเหยื่อข้าวโพดปิ้งที่เราได้นำมาดักหนูบ้านนะครับ หรือเพื่อนๆนะครับ จะนำไปดักหนูที่อื่นก็ได้นะครับ จะเป็นหนูนาหรือว่าหนูตามพงหญ้าต่างๆนะครับ โดยการใช้เหยื่อข้าวโพดนะครับ ติดแน่นอนครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับ อาจจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆบ้างนะครับ ในการดักหนูบ้านนะครับ เพื่อนำไปปล่อยนะครับ เราไม่ได้นำไปฆ่านะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอย่างไร หรือจะติชมในคลิปนี้อย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผม